สบายดี กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำสาวลาวคลิปนี้ คลิปนี้กะสิพาพี่น้องมาเบิงช่างเนาะพี่น้อง ช่างเพิ่นมาล้างแอร์อยู่บ้านบ่อนที่น้ำเฮ็ดงานนี่แหละเนาะพี่น้อง พอดีว่าเจ้านายเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเจ้านายไปนอกเนาะเพิ่นก็เลยสั่ง สั่งอันช่างล้างแอร์ที่เฮ็ดงานอยู่บริษัทเพิ่นมาล้างแอร์ให้เนาะพี่น้อง พอดีน้ำก็เลยอยากเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า เพิ่นล้างแบบใดเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะล้างแอร์อยู่ประเทศไทย ช่างล้างแอร์อยู่ประเทศไทยเป็นคือช่างล้างแอร์อยู่ประเทศลาวหรือบ่หรือว่าอยู่ต่างประเทศหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดก็มารับเบิ่งมารับเบิ่งรับชมนำกันเลยเนาะพี่น้อง ไปกันเลยเดี๋ยวน้ำสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แอร์เองลูกน้องบ่มีแล้วอะ
ไม่รู้ดิก็เห็นเอาลง
เออ เก็บช่างมัน
คันเจ้านายอยู่ล้างก็ อึกกระทึกนึกนองบ่อยู่ก็ล้างได้อยู่ บันไดทางขึ้นเนาะพี่น้อง ขึ้นมา ก็ประมาณนี้ มื้อนี้แดดแรงอีหลีอีหลอเลยมื้อนี้นะร้อนร้อนแดดแดดนะมื้อนี้นะ อันนี้อยู่เทิงชั้นสอง อยู่เทิงชั้นสอง แลลงไปเห็นแต่สนามหญ้า มีนกอยู่บ่วะ นกมันมักมาเกาะอยู่นั่นน่ะ เจ้านายบ่ให้มาเกาะเนาะเพราะว่าเลาบ่มักนก
โทรศัพท์โทรศัพท์ไม่ได้ยินไม่ไม่ได้ยินศูนย์สองห้าศูนย์สามสามสองเก้าสี่ไม่ได้ยิน
ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
จะรู้ใช่ไหม
ไม่ไม่ตอนตอนแกไปแกแกน่าจะใช้ได้อยู่
อ๋อ
บอกว่ามีน้ำมัน มันเช็ดกลัวไปโดนปุ่มโดนอะไรอย่างนี้ไง
อืม เอาไงเรื่องตรงเนี้ย
คิดหน่อยๆวะ
นั่นน่ะสิเกะกะไม่เป็นไรตรงนี้เนาะ
อืม
ไม่ไม่โดนแล้วเนาะ
อืม
มีพลาสติกมา มีแต่ไม่ได้เอามา
ตัวนี้ล้างอยู่ปะ
อืม
ตัวนี้ก็ล้าง
หน่อยหน่อยไม่ไม่รู้จะเพื่อนอะไรมากมาย
มักมี่นะ บ่มีหมาก มีแต่หำ
มีแต่บา
มีแต่หำน้อยน้อยแล้วก็หล่น
มีแต่บา
มีแต่ใบเคยได้กินหมากบ่
หมากบ่แซ่บ
บ่แซ่บ
บ่หวาน
อืม
เครื่องที่สองเครื่องเมื่อกี้นี้แล้วแล้ว เครื่องล้างจากเครื่อง
หก
ตัวนี้เขาใช้อยู่ไหมเนี่ยไม่ได้ลองเปิดนะเนี่ย
ไม่ค่อยได้ใช้หรอกมั้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำก่อนก็แล้วกัน
อืม นานๆทีหนึ่ง
หนึ่งตัวแรกเสร็จแล้วพี่น้อง เย็นอยู่ ตัวแรกแล้วแล้วเนาะตัวที่สองกำลังอันนั้นสองเรแมนกำลังล้างอยู่ข้อยก็เซ็ตอันนี้เซ็ตฝุ่นออกจากตัวนี้บ่ได้เปื้อนปานใดดอก แต่ว่า เพิ่นก็อยากให้ล้างเนาะเพราะว่าสะอาดหั้นนะ นายเรามักสะอาดเนาะฝุ่นมีหน่อยหนึ่งก็บ่ได้
กดแล้วเอาเว้าอิหยังก็เว้ามา
เนี่ย
เจ้าก็เว้าแทนเพิ่นแม่
บ่แล้วครับ
อ่า
เฮ้อ เอาให้น้ำมาคืน
เป็นยังไง
ไปเปียกเอิญอีกแล้วเอา
โอ้
ว่างเนาะ ใช่ไหม
ไม่คุยอ่ะโอ้ยตั้งแต่พี่สกล
มองไหน
โอ้เปื้อนอยู่เด้อเครื่องนี่นะ
ตั้งแต่
มันก็เปื้อนแต่ตัวนี้นะเนาะ
มันดูดไปทางคุณแต่ละนางเลย
ฮะ
มันดูดอยู่หันเลย
เปื้อนอีหลีเด้อตัวนี้ เครื่องเมื่อกี้นี่บ่ได้ดำปานนี้ อันนี้แสดงมาติดใหม่บ่นี่
อืม
ตัวใหม่อยู่ตัวเนี้ย
ตัวใหม่อันนั้นน่ะ
อ่ะ
ไอ้ไอ้นั่นมันกล่องของ
นี่นะจ๊ะ
อ่ะ
นี่แล้ว ได้แล้ว
เรื่องไอ้ตัวหนีบไปไหนหมดวะ
อะไร
ไอ้ตัวหนีบนี่
นี่ไง
นี่หว่า
มันนึกว่าเขาเห็นแหละ
เดี๋ยวสองรอบแล้วเนี่ย ตอนนี้แต่ขาวก็วิชาก็ไม่ได้มาแล้วเนี่ย ใช่ป่ะเนี่ย
แต่ขาวเป็นยังไงนะมันเดี๋ยวนี้ แต่ขาวผอมนะพี่นะ
หอมเหรอ
ผอมนะ
เหรอ
พี่ขาวผอมมากเลย วันนั้นที่มาหาวันนั้นที่มากับน้า
อืม
ผอมมาก
ไผยาย
แกไม่สบายป่ะ
ไผ
ไม่ก็เป็นเบาหวานไง
อ๋อเหรอ
อืม
จะว่าถึงไผนี่
บอกพี่เปียกถามพี่ขาวแต่ขาว
อืม
เออ ไม่ครับ
ตอนนี้ก็ แอร์ที่อยู่ชั้นสองก็มีสี่โตเนาะพี่น้องเนาะมีสามห้องสี่โต ซ่อมแล้วแหละพี่น้อง ลองเปิดแล้วเย็นเย็น นี่จ้า เย็นพี่น้องเอ้ย อันนั้นล้างแล้วแล้ว ลงไปชั้นสองมานี่ อืมเย็นพี่น้อง เย็นช่ำเลย เรือนกำลังโทรสั่งพิซซ่าเนาะพี่น้อง สั่งแอร์สิเลี้ยงสั่งแอร์เลี้ยงพี่น้อง
ซอย C สาม ตัว C นะคะตัว C นะคะ มาจากไหนคะ ค่ะ คือถ้าคุณอยู่ทางถ้าถ้าถ้าสั่งที่ไอ้ตรงหน้าปากทางเมืองทองตรงนี้ก็มาทาง
ไปเลื่อนมาก็จะเอามาส่งแล้วพี่น้อง เรียกไปเบิ่งนำกันเนาะ เลื่อนมาก็จะเอามาส่งแล้วพี่น้อง พิซซ่ามาแล้ว แม่นอีหลี โอ้ <laughs> วางเลยก็ได้
อ่ะ
มีทอนไหมคะ
ครับมีทอนครับของพี่ทั้งหมดห้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ
ค่ะ ถาดบางใหญ่เลยโอ้ ร้อนๆเลย
พี่มีเศษบาทหนึ่งไหม
เศษมี
เดี๋ยวขอเศษบาทครับ
ได้ค่ะ
สองสี่ห้าสองครับพี่วาง
ค่ะ
ครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พี่น้องจ๋าตอนนี้พิซซ่ามาถึงเราแล้ว รวมทั้งหมดยอดสอเอ้ยห้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเนาะ นี่หอนๆเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้กินดอกถ้ากินพร้อมกันก็จะเอายังเฮ็ดเวียกบ่ทันแล้วอยู่ โอ้ใจดีเด้นี่สั่งแอร์มามื้อนี้ เป็นแบบนี้ก็ให้มาดูๆแล้วเนาะพี่น้องเราก็ ใจดีอยู่เพราะว่าเราก็ซอยเราเก็บหันเก็บนี่แม่นหันแม่นนี่เด้พี่น้อง มาแล้วมากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวก็เหลืออีกสองตัวก็สิแล้วแล้วแหละพี่น้องแต่ว่าสิไปหากินข้าวก่อนบัดนี้ไปกินพิซซ่าเด้อบัดนี้เด้อไปมากินนำกันเลย ไป แกะเลยเด้อนี่พี่น้องป้องไป ป๋าที่โทรถามบักใหญ่ๆนี่พี่น้องเอ้ย บ่เคยกินดอก กินร้อนๆจังแซ่บได้พี่น้องโอ้ เพิ่นมีอันนั้นให้นำเนาะ มีแจ่วแล้วก็มีคูปองส่วนลดบ่ อ๋อมี นี่คืออะไรอ่ะ คูปองอังเปา อ๋อมีคูปองให้นำพี่น้อง คิดว่าอะไรซองอังเปาดอกนี่ ก็มี พริกไทยแล้วก็มีนั่นเนาะมีน้ำจิ้มพี่น้องเดี๋ยวน่าสิเปิดเบิ่ง หน้าตาสิเป็นจั่งใด อืมพี่น้อง ตาบางใหญ่ๆนึง กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อ อย่าบ่บ่เอิ้นได้ มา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  ทางไรตี้ทายพี่ทรงพี่สายนำแน่อุ้ย อืม อืม กินสิ่งเดียวก็อิ่มดอกแบบนี้ยาย
อืมแล้วแต่
อื้อหือ
มันได้พี่น้องกินพิซซ่า
ใส่นี่น้ำเนาะยาย
แล้วแต่
ใส่ไหมไม่ใส่ก็ได้
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ อืม อืมนี่แหละเขาเอิ้นคนกิน <laughs> อร่อยไหม
อืม
แซ่บกินร้อนๆแซ่บ ถ้าเย็นแล้วไม่อร่อย
จะบอกว่า กินชิ้นหนึ่งยายอยู่ท้องอยู่
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าชิ้นไฮเวเอียนมันมันมีสับปะรดด้วยไง มันเลยแซ่บ โอเค โอเคหนึ่งนาทีแล้วอ่ะพอแล้ว อืม พี่เปียกมาเลย
น้อยกุ้งเลยยาย
อืม เนื้อซีฟู้ด
อืม มันจะมีชีสนำเนาะพี่น้องนี่เรื่องๆเห็นบอกเป็นชีส มีแฮมมี
สับปะรด
อืมสับปะรด
ถ้าซีฟู้ดน่ะมันจะมีกุ้งมีหมึก
เนาะ กินคนละชิ้นกับปลาเหลือยังเหลืออยู่เนาะบางไหนกว่า สร้างแอร์แล้วนั่งกินอยู่หน้าบ้านบ่เนาะพี่น้อง นี่ เรากินสองชิ้นข่อยก็บ่เหลือกินคนละสองชิ้นแล้วก็เหลืออยู่สี่ชิ้นพี่น้องเอ้ยทานนี่อัน รวมทั้งน้ำโค้กขวดหนึ่งเนาะห้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาทพี่น้องรวมทั้งค่าส่งนำเนาะ โอเคเลยพี่น้องแอร์ก็เหลือสองโตเนาะ ประมาณบ่ายโมงกว่าๆก็คือสิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย คลิปก็ย่านยาวแล้วเนาะมาฮอดคันนี้น้ำก็สิขอจบคลิปเอาไว้ เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามารับชมคลิป บายบายเด้อพี่น้อง ตัวสุดท้ายแล้ว เนี่ยเบิ่งกล้องอยู่ค่ะเป็นแสงอยู่
ถ้าถ้ามันเป็นเหมือน เหมือนที่อะไรนะ
ตัวสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง
ห้องนอนนะ
อืม
ไม่เสร็จง่าย
ท้ายสุดสุดท้ายแล้ว มันไม่ค่อยเลอะมากมันบ่สกปรก
มันสกปรกห้องสกปรก อืม
ก็เลย ไวแน่